คลิปนี้เรามาดู คลิปนี้เรามาดูตำบลซับสนุ่นอำเภอ Muak Lek จังหวัดสระบุรีนะครับ ตำบลซับสนุ่นทำไมต้องมา รีวิวเพราะว่าเป็นจุดที่เลี้ยงวัวนมมากที่สุด ของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ เพราะ เดิม Muak Lek เนี่ยจะเลี้ยงวัวนมแถวถนนมิตรภาพแถวอสค ใกล้ตรงนั้นแต่ ปัจจุบันเนี่ย จุดหลักๆของการเลี้ยงวัวนมของอำเภอ Muak Lek อยู่ตำบลซับสนุ่น ก็ตัวนี้ก็ มีวัวหลักหมื่นตัวแล้วครับ นี่ก็ อบตนะครับของซับสนุ่น นี่เป็นตลาดนะครับ ของซับสนุ่น เมื่อก่อนรับซื้อข้าวโพดเป็นหลักครับ ซับสนุ่น ช่วงหลังมันมีโคนมมานะครับอาชีพโดยส่วนใหญ่ ก็ยังคงทำ พืชไร่อยู่แต่แบ่งพื้นที่บางส่วนมา ทำวัวนมครับเห็นรถออกมาไหมครับรถคอกนะ มีถังนมนะครับ นี่แหละครับ รถขนส่งน้ำนม น้ำนมตัวนี้ก็โลยี่สิบเอ็ดบาทนะครับ วัวหนึ่งตัวก็ได้ เฉลี่ยสิบห้า กิโลก็ วันละสามร้อยนะครับ นี่ครับศูนย์รับนมใหญ่บริษัทเกรทมิลจำกัด นี่นะครับ เนี่ยรับนม นม การเลี้ยงวัวนมมีข้อดีก็คือ มีรายได้ทั้งปีนะครับ ภาวะฝนแล้งนี่ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่เพราะ จะใช้ฟาง ต้นข้าวโพด หญ้าเป็นหลักนะครับ ทำให้ ฝนแล้งกระทบน้อยกับพืชไร่นะครับ การเลี้ยงวัวนมเนี่ยก็ใช้พื้นที่ประมาณห้าไร่นะครับถ้าไม่ปลูก พืช อาหารสัตว์ถ้าซื้อเอาเองนะครับ วัวนมตัวนี้ก็ สามารถให้นมถึงสามสิบกิโลต่อวัน นะครับ ก็ได้วันละหกร้อยแหละครับ เส้นนี้ก็จะไปออกหัวลำก็เป็นซับสนุน Muak Lek อยู่นะครับ นี่ก็เป็นตำบลที่คึกคักครับ ถึงแม้จะ ไม่ค่อยมีตึกรามบ้านช่องเยอะแต่ก็ ผู้คนเศรษฐกิจดีครับดูรถที่ขี่ดูอะไรหลายๆอย่าง นี่ครับ นี่ก็ศูนย์รับนมเช่นกันนะครับนี่ ศูนย์รับน้ำนมดิบ ศูนย์นมดิบก็ก็จะมีการรับนมมีของขายมี อาหารขายมีฟางมีอะไรขายนะครับ ตำบลซับสนุ่นเมื่อก่อนนี้ก็ทำอาชีพปลูกข้าวโพดเป็นหลักครับ ช่วงหลังก็มีอ้อย มีมันสำปะหลังมานะครับข้าวโพด จะสังเกตว่าซับสนุ่นมีความอุดมสมบูรณ์เพราะติดอยู่ปากช่อง นะครับอยู่ ตัวนี้เป็นเขตดงพญาเย็นหรือดงพญาไฟเก่า เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ ซับสนุ่น Muak Lek ก็ติดลพบุรีนะครับ ติดทาง ท่าหลวงนะครับ ติด ปากช่องนะครับ ติดลำพญากลางนะครับ เราจะสังเกตได้ว่า พื้นที่การเกษตรนี้ก็ปลูก กันเยอะไปพอสมควรถึงแม้ปีหกหกเนี่ย ฟ้าฝนจะไม่ค่อยดีนะครับ ฝนทิ้งช่วง แต่ซับสนุ่นก็ถือว่ายัง มีความอุดมสมบูรณ์อยู่เพราะว่า ฝนจะดีเพราะมันติด ปากช่องติด เขาใหญ่นะครับ สมัยก่อนเนี่ยก็ จะมีคนมา จับจองที่นะครับที่ไม่เป็นนิคมนะครับ ส่วนใหญ่ที่แถวนี้เป็นสปก นะครับที่ออกโดย รัฐบาลเพื่อให้มีสิทธิ์ทำกินนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าจะเป็น โฉนดมียากนะครับเห็นไหมครับ บางคนก็เปลี่ยน ไร่ข้าวโพดอะไรก็มาเป็นแปลง ปล่อยวัวนมนะครับ นี่ก็เป็นลานรับซื้อข้าวโพด สมัยก่อนนะครับก็ปลูกข้าวโพดกันเยอะ ช่วงหลังก็ข้าวโพดราคาดีบ้างไม่ดีบ้าง ก็หันมาเลี้ยงวัวนมนะครับ แต่ข้าวโพดสองปีนี้มาดีนะครับตั้งแต่มีสงคราม รัสเซียยูเครนเนี่ยทำให้ธัญพืชขึ้นราคา ข้าวโพดก็ได้รับความนิยมในการปลูกมากขึ้น นะครับ พื้นที่ซับสนุ่นก็เป็นที่ราบสลับกับภูเขาเตี้ยๆนะครับ ส่วนใหญ่เป็นไร่ข้าวโพดนะครับอ่านี่ครับ หมู่บ้านก็จะอยู่เป็นกลุ่ม นะครับจะไม่อยู่ห่างๆอยู่เป็นกลุ่มแล้วก็มี ที่ทำการเกษตรล้อมรอบ นี่ครับ ดูวิวไปเรื่อยๆนะครับ ซับสนุ่นมวกเหล็กสระบุรี จุดที่มีการเลี้ยงวัวนมมากที่สุด เราเลี้ยงวัวนม กี่ตัวถึงจะคุ้มนะครับก็ได้นมสามร้อยกิโลนะครับ ถ้า สามร้อยกิโลถ้าได้สิบห้ากิโลต่อตัวต่อวันเนี่ยก็ เลี้ยงยี่สิบแม่ก็มีลูกวัวลูกเล็กเด็กแดงก็ยี่สิบตัวก็เป็น รวมกันเป็นสี่สิบตัวก็สามารถอยู่ได้แล้วครับ สามร้อยกิโลต่อวันมีเงินได้เงินเท่าไหร่ได้หกประมาณ หกพัน นะครับ หักค่า คนงานค่าอาหารสัตว์อะไรก็เหลือประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือประมาณสัก สองพันห้าร้อย นะครับ ขึ้นอยู่กับการจัดการของเรา ถ้าได้ยี่สิบโลต้นทุนก็จะถูกกว่านั้นนะครับ นี่ครับ ก็สังเกตได้ว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ ชนบทนะครับก็มีความอุดมสมบูรณ์พอสมควร หนองปีกนกสวนมะเดื่อชัยบาดาลนี่แหละครับ นะครับบ้านลักษณะบ้านก็อยู่เป็นกลุ่มๆ จะไม่อยู่หนาแน่นนะครับ ชัยบาดาลสามสิบห้ากิโล แถวนี้ถือว่าถนนดีนะครับเชื่อมต่อกัน ได้ เป็นโครงข่ายนะครับ เอาละครับ สำหรับ ตำบลซับสนุ่นตำบลที่มีการเลี้ยงโคนม เยอะที่สุดนะครับอยู่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีเนี่ยก็เอามาให้ชม นะครับ